สวัสดีค่ะ พี่น้องคะทักทายกันเว้าข่าวคราวเกี่ยวกับหมอร้องหมอลำศิลปินคนดังคือเก่าพี่น้อง คลิปนี้เว้าเกี่ยวกับอีหลาอุ๋งอิ๋งเนาะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เป็นจังใดแน่มื้อคืนนี้มื้อวานนี้ไปทำการแสดงทางพุทธมณฑลอีสานตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นพี่น้องปาดเนาะสะอ่อนคนแหมคนหลายอีหลีพี่น้อง คนหลายคักหลายแน่จนอีหลาอุ๋งอิ๋งเช็คอิน เช็คอินพุทธมณฑลอีสานขอนแก่นพี่น้องปาดคนแสนแปดเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นเช็คอินนะคะปาดคนแสนแปดว่าซั่นคนหลายอีหลีพี่น้อง เอิ้นว่าคลื่นมหาชน หลั่งไหลมาเบิงมาชม สาวน้อยเพชรบ้านแพงมาหาอีหลาอุ๋งอิ๋งกับปานนั่นคือว่านะคะ คลื่นมหาชนอีหลีพี่น้อง ไปหมองใดหมองใดก็หลายแบบนี้ออนซ่อนนำสะออนหลายพี่น้องเอ๋ยบ่แม่นแค่นั้นบ่แม่นแค่สะออนผู้คนที่มาเบิงพี่น้องสะออนอีหลาอุ๋งอิ๋งได้มาไล่นี่ล่ะเงึดจนฮอดซุมื้อนี้หลายคนพิมพ์ไว้ใต้คลิปสาวน้ำยืนเงึดมาสามปีแล้วเพิ่นว่า <laughs> เงึดมาสามปีแล้วว่าซั่นไปฮอดไปถึงแม่นบ่มื้อวานนี้ก็จากพ่อการชัยก็เกือบแสนพี่น้อง เฉพาะในมือพ่อการชัยที่ว่าคนนั้นคนนี้โอนมาเจ็ดสองเป็นเหตุสังเกตได้นั่นล่ะ แต่ในมือพ่อการชัยเอาให้นี่ก็เกือบแสน นอกจากนั้นพ่อฮักแม่ฮักนะคะ มาหาหอมล้อมพี่น้องเอ๋ยหักหอมหลายมาหาคือว่าเนาะเอามาใส่มือให้สนั่นพี่น้อง เช็คซาวแล้วเป็นจังใดเต็มตาพี่น้อง เช็คซาวแล้ว เก็บเห็ดเต็มกระตาหนึ่งพี่น้องเอ๋ยนั่งนับเห็ดอยู่ <laughs> นับมาไล่พี่น้องป๊าดเนาะเก็บเห็ดก็ยังบ่ได้หมานปานนั้นพี่น้อง เก็บเห็ดยังบ่ได้เทื่อละตาใหญ่ปานนั้นว่าซั่นนะคะ แต่นี่อีหลาอุ๋งอิ๋ง เก็บเห็ดหน้าฮ้านยังบ่ทันได้ทำการแสดงนะ แค่เช็คซาวพี่น้อง แค่ย่างกาย แค่ย่างผ่าน อืมคนเอิ้นเอิ้นเอาเงินให้อืมผู้บ่ได้ให้นี่พ่ออยากให้อยากฮ้องคือว่าพี่น้อง สาวน้ำยืนน่ะเคยมีประสบการณ์เห็นคุณแม่ผู้หนึ่งอีหลีค่ะ มาคุ้มให้พาไปหลังฮ้าน ตอนที่สาวน้ำยืนไปถ่ายคลิปน่ะเนาะมาคุ้มอยากไปหาอีหลาอุ๋งอิ๋ง เอาให้บ่ทันพ่ออยากให้อยากฮ้องอีหลีพี่น้อง คือเพิ่นเอาให้บ่ทันแบบคล้ายๆว่าอีหลาออกมาโชว์แม่นบ่พอโชว์เบิดแล้วกลับเข้าไป เพิ่นมาเห็นเฮาเพิ่นก็เลยบอกว่าพาไปหลังฮ้านแหน่อิหยังจั่งซี้น่ะนะคือถือเงินอันสิเอาให้อีหลาไปบ่ทันบ่ฮอด หมายความว่าไปฮอดบ่บ่ฮอดหน้าเวทีอีหลากลับเข้าไปก่อน อันก็เลยว่าเดี๋ยวอีหล่าออกมาลำอีกอ่ะเพิ่นก็ว่าสิได้เมือแล้วพาไปแน่จังซี่นะพี่น้องแบบนั้นเลยทีเดียวนะคะบ่ได้เอาให้นี่พ่อสิให้สิฮ้องถือแบงค์พันอยู่ในมือเนี่ยสิเอาให้ลูกสาวแต่ว่าเอาให้บ่ทันนะคะพี่น้องคนหลายเบียดคนมาบ่ทันประมาณนั้นเลยทีเดียวนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคักๆแล้วเมื่อคืนนี่แค่เช็คซาวด์แล้วพี่น้องนั่งนับเต็มตาเลยนะคะเต็มตานี่มีทุกใบพี่น้องสีเขียวสีฟ้าสีแดงสีม่วงสีเทา <laughs> นับยื่นในไผก่อนยื่นในพ่อเอกบ่เออหยอกหยอกเนาะนับยื่นในพ่อเอกหลายใบเลยแบ่งเท่าพ่อเอกบ่เอาพ่อเอกเอาร้อยเดียวว่าซั่นนะคะ <laughs> สุดยอดบ่พี่น้องนับให้พ่อตั้งหลายใบเออค่าน้ำมันว่าซั่นค่าเดินทางเพิ่นว่ามาไล่พ่อให้มาไล่พ่ออ่าค่าเดินทางเพิ่นว่าพ่อบอกพ่อเอกว่าเอาร้อยเดียวติบ่เห็นหลายคนมาพิมพ์ไว้สาวน้ำยืนว่าเบิ่งที่ละน้ำใจนางสิเอาให้พ่อนับแบ่งพันให้ <laughs> บักหลายหนึ่ง <laughs> พ่อบ่เอาพ่อเอาร้อยเดียว <laughs> โอ้ยสุดยอดหลายพี่น้องเอามาเบิ่งส่งงานบัดตานี้หลังจากอ่าเช็คซาวด์แล้วเนาะก็เต็มตาแล้วคือว่านะคะเราทำการแสดงแล้วดิบัดตานี้เป็นจังไดว่าสั่นป๊าดพี่น้องเอ้ยสะออนหลายนะคะอันหลังจากทำการแสดงแล้วกันนี่แล้วพี่น้องส่งงานบัดตานี้ส่งงานจ้าว่าสั่นขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ทางขอนแก่นทุกคนเด้อจ้าที่มาให้กำลังใจหนูมื้อนี้พ่อพ่อแม่แม่มาให้กำลังใจหนูหลายอีหลีจ้าขอบพระคุณที่ฮักแพงเอ็นดูหนูเด้อจ้ามื้อนี้หนูมีความสุขอีหลีจ้าขอบพระคุณที่อยู่เคียงข้างหนูเด้อจ้าขอบพระคุณพ่อโจแม่นุชและทีมงานสาวน้อยทุกคนเด้อจ้าที่ให้โอกาสหนูขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สาวน้อยพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี พลังเงียบที่ฮักแพงหนูเด้อจ้าขอบอ่าฮักพ่อพ่อแม่แม่เด้อจ้าขอบพระคุณมาไล่เจ็ดสองเด้อจ้าที่พ่อพ่อแม่แม่มอบให้หนูหนูฮักพ่อพ่อแม่แม่เด้อจ้าและขอบพระคุณชุดสวยๆจากพ่อบ่าวไต้และทีมพี่แบงค์ที่เฮ็ดชุดสวยๆให้หนูได้ใส่ขอบพระคุณที่ซัพพอร์ตหนูอยู่ตลอดเด้อจ้าฮักพ่อพ่อแม่แม่เด้อจ้าเป็นจังไดชุดมื้อคืนพี่น้อง ถูกใจบ่คะสวยงามเนาะสามชุดที่บอกพี่น้องงามงามเอามักถูกใจจังใดพี่น้องคอมเมนต์มาเบิ้งชุดงามๆมื้อคืนนี่ถืออกถือใจส่ำใดแน่ว่ามาเบิ้งล่ะขอบพระคุณมาไล่จากว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเบิ่งไล่ซื่อขบวนรถไฟกับบ่ปานว่าซั่นหรือว่าคณะกรรมการพระป่าบ่ดีว่าซั่น ปานปานคณะปานไร่ซื้อคณะกรรมการผับปาเพิ่นว่านะคะ ที่ไหนได้นี่คือมาลัยอุ๋งอิ๋งพี่น้อง ขอบพระคุณมาลัยจากพ่อเอนคร ผาดนางเศร้า อุดรธานีพ่อทวิตพี่สาวฟินแลนด์ ด็อกเตอร์ธนพัฒน์แม่ฮักแม่ฮักกาฬสินธุ์แม่ทันสิตา พ่อวิทยา พ่อกฤษณะ พ่อสิทธิพร พ่ออนันต์แม่ครูพลังเงียบ แม่นิดหน่อยแม่บุ๋มบิ๋มกำลังใจ เอฟ ซี ขอนแก่น เอฟ ซี พลังเงียบ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋ง พ่อจุลา แม่อังพ่อจอมขอนแก่น มาลัยรวมเจ็ดสองพ่อสมศักดิ์แม่สิริพร แม่อรุณ พ่อนรงฤทธิ์แม่รวงทอง พ่อเกศเกษดาพร พ่อจงกล แม่มงคล แม่ประภาพร พ่อสม พ่อศักดิ์สิทธิ์ พ่อบุรพา พ่อจรูน แม่ณัฐิยา พ่อชุมศักดิ์ แม่ธิดา พ่อพิชิต พ่อธนพัฒน์ พ่อสุนทร แม่อัยริน พี่น้อง <laughs> รายชื่อตั้งเบิดนั่นคือมาไล่บ่แม่นคณะกรรมการผ้าป่าเด้อค่ะเด้อคักบ่ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนเด้อจ้ะที่ให้การต้อนรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงฮักแพงพ่อพ่อแม่แม่เด้อจ้ะนี่คือคำขอบคุณจากใจลูกสาวพี่น้องคำขอบคุณจากใจอีหลาอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเบิ่งตามนี่ล่ะพี่น้องอายะเลยว่าซั่นนะคะนี่คือมาลัยอีหลาอุ๋งอิ๋งบ่ต่ำแสนพี่น้องแสนกว่านะคะนี่ล่ะสุดยอดแห้งบัดตานี้พี่น้องก็ลองคำนวณเบิ่ง <laughs> ลองคำนวณเบิ่งถ้าเป็นมื้อละแสนมื้อละแสนนี่เนาะอืมสิบมื้อก็ล้านแล้วล่ะพี่น้องเอ๋ยสุดยอดบ่คะไล่เอาโลดบัดตานี้สามปีสิได้หลายปานใดอุ้ยขนคิงลุก <laughs> อัศจรรย์ใจหลายพี่น้องอัศจรรย์อีหลีนะคะสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคืนนี้เจอกันที่บ้านทะมวงพี่น้องตำบลทะมวงอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์มาพ้อกันเด้อจ้าเพิ่นว่าถ่ายรูปกับแม่หน่อยโอ้ยเนาะพูดน่ะงัวงามคูพี่น้อง <laughs> คุณแม่กับลูกสาวว่าซั่นเนาะเออเป็นสาวซ่ากันแล้วซุมื้อนี้จะเป็นคักหลายนะคะเอาเว้าสู่กันฟังแล้วก็ไปม่วนๆกับลูกสาวแต่เชื่อว่าคลิปนี้ลงพี่น้องอยู่หน้างานแล้วคือเก่าเหมือนเดิมนะคะพี่น้องเดี๋ยวจะคุยกันต่อเนาะขอบคุณที่ติดตามอยู่ดีมีแห้งหักแพงแบ่งปันนะคะสวัสดีค่ะ